ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ เกต จิณภัค น้องสาวแก้ม วิชญาณี อัปเดตชีวิตว่าที่คุณแม่ใช้ชีวิตที่อังกฤษ เกต จิณภัค หลังเข้าพิธีวิวาห์กับแอนเดรีย เดเนียล สามีชาวโรเมเนีย อัปเดตชีวิตดีๆที่อังกฤษ ว่าที่คุณแม่คนสวยเกต จิณภัค น้องสาวแก้ม วิชญาณี หลังเข้าพิธีวิวาห์กับแอนเดรีย แดเนียล สามีชาวโรมาเนีย ไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้เธอบินไปใช้ชีวิตประเทศอังกฤษกับสามี ต้องบอกว่าเป็นชีวิตครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะ และสามีก็ดูแลดีสุดๆไปเลย ทั้งพาว่าที่คุณแม่เกตไปพักผ่อนตามสถานที่สวยงาม มีภาพน่ารักออกมาให้เห็นกันอย่างรัวๆ เรียกว่าเป็นชีวิตของว่าที่คุณแม่ที่ดีๆจริงๆค่ะ หลายคนเห็นภาพแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเห็นหน้าลูกคนแรกของเกต จิณภัคแล้ว คาดว่าคุณป้าคนสวยเสียงดีอย่างแก้มเดอะสตาร์และคุณยายก็คงอยากจะเห็นหน้าหลานคนแรกเร็วๆเช่นกัน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ